เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรัก และก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอน วันนี้นะครับก็มีข่าวดีจะมาบอกกับน้องๆนะครับสาวกเกม Ark Mobile นะที่กำลังรอเกมอัปเดตอยู่นั่นเอง ก็สำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่ แปด นะที่พี่การทำคลิปนี้ แต่ว่าเรื่องดีๆนะครับมาตั้งแต่วันที่เจ็ดโมอ่าเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ แล้วนะครับ ก็คือเมื่อวานนั่นเอง ข่าวดีที่จะมาบอกในวันนี้นะครับ นั่นก็คือเกม Ark Mobile นะครับ มีการอัปเดตแล้ว <coughs> น้องๆได้ยินไม่ผิดครับ เกม Ark Mobile มีการอัปเดตแล้วนะครับ น้องรักของพี่ อัปเดตอะไรบ้าง แล้วก็อัปเดตยังไงก็คือเขานะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น สองจุดศูนย์จุดสองเก้า แล้วนะครับ ก็อัปเกรดจากของเดิมจาก สองจุดศูนย์ มาอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ในการอัปเดตมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับน้องๆก็คือเขานะครับปรับแก้ไขนะครับ ให้มือถือระบบ Android บางรุ่น ย้ำว่าบางรุ่นนะครับ บางรุ่นสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้ที่แอป Play Store ได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับระบบ iOS ย้ำอีกทีก็บางรุ่นนะครับ ย้ำอีกทีบางรุ่นก็สามารถไปหาดาวน์โหลดได้ใน App Store ได้เช่นเดียวกันนะครับน้องรักของพี่อ่าที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็เป็นเวอร์ชั่นอัปเดตนะ ส่วนน้องๆท่านใดมีติดเครื่องไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะสามารถดาวน์โหลดได้ตามปกติเลย มันก็จะขึ้นว่าอัปเดตนะครับ เวลาที่เราเข้าไปเนาะอ่านี่ก็คือวิธีการและช่องทางในการรับรู้ข่าวสารนะครับ ส่วนน้องๆท่านใดที่สามารถอัปเดตได้แล้วนะครับ แล้วก็เข้าเกมมาได้แล้วนะครับ มีอะไรใหม่บ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยก็คือลดอาการ lag นะครับของเกมลง เพิ่มความลื่นไหลให้กับเกมมากขึ้นนะครับ แล้วก็ลดอัตราการเด้งของเกมให้น้อยลงนะครับ ก็คือปรับความเสถียรให้กับตัวเกมนะครับ เล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่เพิ่มมาอีกนิดหนึ่งนะครับ น้องรักของพี่ก็คือ กลางคืนนะครับ ระยะเวลาในการระยะเวลากลางคืนนะครับน้องๆ จะมีนะครับสิ่งที่จะมา drop ตามพื้นที่ต่างๆในเกมด้วย ไอเทมพิเศษที่จะมา drop นะครับ ก็มีหลากหลายเลยตั้งแต่ไอเทมเกรดดีเกรดพรีเมียมนะครับ คือแบบลากยาวไปเลยนะครับ ตั้งแต่ของธรรมดายันของดีเลยนะครับน้องๆ เดี๋ยวพี่การจะพาน้องๆไปหานะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไอเทมที่จะมา drop นั้นก็คือเป็นไอเทมประเภทกล่องรูปหัวใจนะครับน้องๆ จะเริ่ม drop นะครับช่วงเวลากลางคืนเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ ยาวถึงเวลาตีห้าของเกมนะฮะ วิธีการหาเราก็จะต้อง รอให้ถึงเวลากลางคืนเท่านั้นนะครับน้องรักของพี่ถึงจะสามารถหาได้นะโอเคเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปหากันนะครับ เดี๋ยวพี่ต้องอานอนฆ่าตัวตุยก่อนเดี๋ยวจะฆ่าตัวตุยก่อนนะครับเพื่อเร่งเวลาโอเคขออนุญาตหน่อยเออ โอเคนะครับหลังจากที่เราตุยเร็วนะครับพี่การก็จะสามารถมานอนเร่งระยะเวลาในเกมได้นั่นเองโอเค อันนี้นะครับถ้าน้องๆเริ่มใหม่วันนี้นะครับน้องๆจะมีโอกาสนะครับเจอด้วย สำหรับกล่องพวกนี้นะครับถ้าแบบอยากได้ของดีก็อืมไปหานะต้องต้องไปหานะครับน้องรักคุณพี่เออใครเริ่มใหม่วันนี้ก็ง่ายหน่อยนะครับน้องรักคุณพี่ใครอยากแบบเริ่มใหม่ในเวอร์ชั่นล่าสุดก็สามารถเริ่มใหม่ได้นะครับน้องรักคุณพี่เอาล่ะเดี๋ยวพี่การจะนอนนะครับเพื่อเร่งเวลา ชึบ ฝืบบูทไป มาดูซิว่าตื่นมานี่จะเป็นช่วงเวลากี่โมง เช็คเวลาเอาล่ะตอนนี้พี่การก็ตื่นมาในช่วงเวลาหนึ่งทุ่มสองทุ่มพอดีโอเคหลังจากนั้นก็ปะไปบินหากันเลยครับน้องรักคุณพี่ เอาละคอมอืมไปกับนกตัวขาว ของพวกนี้นะครับก็จะ drop ตามพื้นที่ต่างๆเลยนะครับในเกมนะจะเจอไม่เจออันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะจ๊ะน้องรักของพี่พี่ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันจะ drop ตรงไหนบ้างเพราะว่ามันเป็นการสุ่มนั่นเองท่านผู้ชมที่น่ารักเอาล่ะระหว่างที่ฟังข้อมูลแล้วก็บินหาเจ้ากล่องของขวัญนะครับสุดแลอันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่การด้วยนะครับน้องรักของพี่ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบินหาเลยย้ำอีกทีนะครับคนที่จะสามารถดาวน์โหลดเวอร์ชันใหม่ล่าสุดได้นะครับ หลักๆก็คือ โหลดได้แค่มือถือบางรุ่นนะครับน้องรักของพี่อ่าบางยี่ห้อเท่านั้นนะครับแต่ส่วนใหญ่สามารถดาวน์โหลดได้แล้วนะครับส่วนคนไหนดาวน์โหลดไม่ได้จริงๆหรืออยากจะหาแบบช่องทางดาวน์โหลดนะครับเดี๋ยวพี่การจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับใต้คลิปนี้ละกันเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับหนึ่งช่องทางดาวน์โหลดนะส่วนคนไหนที่แบบ หาช่องทางดาวน์โหลดไม่ได้แล้วแบบอยากจะไปหาเองก็ลองเข้าไปที่ Google นะครับแล้วพิมพ์คำว่าดาวน์โหลด Ark Mobile นะครับเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์จุดสองเก้า นะครับเออลองเข้าไปพิมพ์ตามนี้ดูนะครับก็จะมีให้ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับแต่ว่าในช่องทาง Google พี่การไม่แนะนำเท่าไหร่นะเพราะว่ามันไม่ใช่แบบของตัวเกมหลักนะกลัวแบบจะไปโดนแอปอะไรที่มันไม่ดีนะครับเข้ามาในเครื่องนะกลัวจะโดนไวลงไวรัสนะครับน้องรักของพี่โอเคถ้าใจให้ชัวร์ก็เดี๋ยวรอนะ ถ้าใจชัวร์ก็อยากให้น้องๆนะครับรอนิดนึงแล้วก็เล่นเวอร์ชั่นแบบเต็มไปเลยนะครับใน Play Store นะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่สำหรับบางเครื่องบางรุ่นนะครับมาแล้วนะครับเข้าไปนี่บางทีขึ้นให้อัปเดตกันเลยทีเดียวโอเคเดี๋ยวพี่จะบินหาไอ้กล่องของขวัญก่อน คือเดี๋ยวเจอเดี๋ยวมามาเจอกันอีกทีตอนเจอแล้วกันนะ น้องจะได้ดูนะครับว่ามันเป็นรูปแบบไหนเนาะ เอาละครับน้องๆพี่การ <coughs> ตอนนี้พี่การก็เจอแล้วนะครับกล่องที่หนึ่ง แทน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 ก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลย นี่เลยนะครับน้องรักของพี่อ่าหลังจากเจอแล้วก็ให้น้องๆเก็บไปเลยนะครับ นี่แหละคือการการันตีนะครับถึงเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดของเกม Ark Mobile นะครับน้องรักของพี่ถ้ายังไงก็ลองไปหาช่องทางดาวน์โหลดดูนะครับน้องๆแล้วก็ลองเข้าไปที่ลิงก์ใต้คลิปของพี่การก็ได้นะเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้เนาะส่วนน้องๆท่านใดดาวน์โหลดได้แล้วก็มาร่วมสนุกกันได้เลยนะครับโอเคครับก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่การด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนละน้องรักของพี่เสียงอาจจะยังไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าเพิ่งหายไข้นะโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ กดติดตามไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจากพี่การอีกนะครับ